สวัสดีครับอุ้มเขยภูเก็ตนะครับก็สวัสดีน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันนะครับน่าจะเป็นเดือนนะครับก็ไม่ได้ทำคลิปห่างหายจากการทำคลิปนะครับส่วนวันนี้คลิปนี้นะครับก็มีข่าวดีมาเล่ามาบอกให้น้องๆเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับเกี่ยวกับวันเปิดรับสมัครสอบเพื่อมาทำงานที่ประเทศเกาหลีช่วงนี้ถ้าน้องๆเพื่อนๆนะครับบางคนอาจจะติดตามเพจของโรงเรียนสอนภาษาหลายโรงเรียนนะครับก็ได้โพสต์เกี่ยวกับวันเปิดรับสมัครสอบทั้งรอบอุตสาหกรรมและรอบเกษตรปศุสัตว์นะครับทั้ง2รอบนะครับช่วงต้นปีนี้นะครับก็จะมีการเปิดรับสมัครทั้ง2รอบนะครับผมก็ได้เข้าไปตรวจเช็คในเว็บไซต์ของ EPS ของเกาหลีนะครับก็มีการประกาศจริงๆนะครับของ EPS เกาหลีแต่ว่าส่วนทางประเทศไทยเรานะครับก็รอทาง EPS Thailand ประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนน้องๆบางคนนะครับสอบถามมาว่าขั้นตอนการสมัครยุ่งยากไหมนะครับก็รอทาง EPS Thailand ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าเขาให้มีขั้นตอนการสมัครยังไงบ้างนะครับอาจจะมีการลงทะเบียนจองคิวทางออนไลน์ก่อนหรือว่ายังไงนะครับก็รอทาง EPS Thailand ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับถ้าถึงเวลานั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแจ้งให้น้องๆเพื่อนๆทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็รอติดตามกันได้นะครับผมส่วนวันที่คาดการณ์นะครับส่วนวันที่คาดการณ์น่าจะมีการเปิดรับสมัครก็มีอยู่2ช่วงนะครับเป็นช่วงของอุตสาหกรรมก่อนนะครับอุตสาหกรรมก็เดือนมีนานี้นะครับเดือนมีนานี้ก็ช่วงประมาณวันที่ 24 ถึง 28 มีนาคมนะครับเดือนมีนาคมนี้นะครับแล้วก็อีกช่วงนึงเป็นรอบของเกษตรกับปศุสัตว์ก็จะเป็นเดือนเมษาเดือนหน้านะครับเดือนเมษาช่วงประมาณวันที่ 20 ถึง 22 เมษายนนะครับอันนี้เป็นรอบของงานเกษตรปศุสัตว์นะครับมีน้องๆถามมานะครับว่าสามารถสอบทั้ง2รอบได้ไหมนะครับเมื่อก่อนพี่ๆ EPS Thailand นะครับก็เคยบอกว่าสามารถสอบได้ทั้ง2รอบแต่ว่าถ้าเราสอบผ่านทั้ง2รอบแล้วนะครับถึงวันที่รายงานตัวเลือกรายงานตัวได้แค่งานเดียวนะครับได้แค่อย่างเดียวนะถ้าเราสนใจงานเกษตรเราก็เลือกรายงานตัวเกษตรถ้าเราสนใจงานอุตสาหกรรมเราก็เลือกรายงานตัวอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าผู้หญิงเนาะก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับงานอุตสาหกรรมในเกาหลีส่วนใหญ่เถ้าแก่เขาจะเลือกผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับผู้หญิงเป็นที่ต้องการน้อยมากในงานอุตสาหกรรมของเกาหลีนะครับส่วนใหญ่ผู้หญิงเลือกลงเกษตรมากกว่านะครับเพราะว่าจะ การถูกเลือกตัวจากนายจ้างจะมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์โดนเลือกง่ายกว่านะครับแล้วก็โอกาสที่จะได้บินมาทำงานที่ประเทศเกาหลีก็มีเยอะกว่า ที่เราจะเลือกงานอุตสาหกรรมนะครับผมสำหรับผู้หญิงนะส่วนผู้ชายก็หลักๆเลยก็คืองานอุตสาหกรรมเป็นหลักอยู่แล้วนะครับพิจารณาไตร่ตรองกันดูนะครับก็ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ EPS Thailand ที่บ้านเราดูนะครับว่าสามารถสอบทั้ง2งานได้ไหมนะครับสอบถามเจ้าหน้าที่ใหม่นะครับอาจจะมีกฎเกณฑ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์นะครับก็ลองสอบถามดูนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ สำหรับน้องๆเพื่อนๆนะครับบางคนอาจจะเรียนด้วยตัวเองมาก่อนแล้วนะครับสักประมาณสัก2เดือน3เดือนแล้วนะครับถ้าถึงช่วงนี้แล้วนะครับถึงวันนี้ถึงหน้าปัจจุบันเนี่ยช่วงที่เขากำลังจะเปิดรับสมัครเนี่ยถ้าเราเรียนมาสักระยะหนึ่งแล้วประมาณสัก2หรือ3เดือนแล้วเนี่ยนะครับหรืออาจจะเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่มีความมั่นใจหรือว่ายังไม่เข้าใจนะครับยังตีบทตีความไม่ออกนะครับผมก็แนะนำว่าเข้าโรงเรียนสอนภาษาได้เลยเข้าโรงเรียนสอนภาษาจะดีกว่านะครับถ้าใครรู้สึกว่ายังพอไปได้อยู่นะครับช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยก็ซ้อมทำข้อสอบเรียนนะครับเรียนหาคำศัพท์เรียนในข้อสอบไปเลยนะตีความศัพท์ตีความหมายในข้อสอบไปเลยเพราะว่ามันจะได้คุ้นชินนะครับข้อสอบก็หาโหลดตามข้อสอบเก่าในเว็บไซต์นะครับหรือทางพี่ EPS Thailand ในเพจ EPS Thailand เขาก็มีแจกข้อสอบเก่าอยู่นะครับใน YouTube ก็มีข้อสอบเก่าสอนอยู่เหมือนกันนะครับก็เรียนตามได้นะครับผมส่วนคำศัพท์ก็ท่องกันให้เยอะๆนะครับถึงช่วงนี้นะครับน้องๆหรือเพื่อนๆบางคนก็อาจจะพิจารณาตัวเองได้นะครับว่าเราควรจะว่าเรามาถึงตอนนี้นะก่อนที่เขาก็มีข่าวว่ากำลังจะเปิดรับสมัครเนี่ยว่าเรายังเรียนต่อด้วยตัวเองไหวไหมนะครับถ้าเรียนต่อถ้ารู้สึกว่าไหวแล้วถ้ารู้สึกว่ามีความมั่นใจนะครับก็ซ้อมด้วยตัวเองต่อไปเรียนด้วยตัวเองต่อไปนะครับแต่ว่าสำหรับบางคนนะครับถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวนะครับก็ยังทันนะครับเวลาช่วงประมาณสักเดือนนึงนะครับเลือกสมัครเกษตรก็มีเวลานานหน่อยนะครับแต่ว่าของอุตสาหกรรมก็มีเวลาลดน้อยลงมานะครับเดือนนึงนะครับถัดกันประมาณเดือนนึงนะครับ ก็ถือว่ายังทันนะครับทุกคนถือว่ายังเรียนทันนะครับยังมีเวลายังพอมีเวลาให้เราเรียนเตรียมตัวอยู่นะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็มีข่าวที่ว่าน่าจะสำคัญก็มีข่าวดีเกี่ยวกับคนที่อยากจะมาทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับก็มาเล่าให้น้องๆเพื่อนๆฟังนะครับก็ มาทำคลิปนะครับผมส่วนรายละเอียดการเปิดรับสมัครมีขั้นตอนยังไงเดี๋ยว รอทาง EPS เขาประกาศอย่างเป็นทางการอีกรอบเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกน้องๆเพื่อนๆให้ทุกคนได้รู้กันนะครับผมก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับผมบ๊ายบาย